สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับช่วงรู้ทันโรคภัยให้ลูกรักนะคะกับแพทเช่นเคยค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาด้วยเรื่องของการดูแลสุขภาพช่องปากให้กับลูกรักของเรานะคะโดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะคะเราจะมีวิธีการดูแลอย่างไรให้ถูกต้องนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับทันตแพทย์ปริชาติสรเทศทันตแพทย์ทรงคุณวุฒินะคะด้านทันตกรรมสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีหรือว่าโรงพยาบาลเด็กของเราค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะต้องขอถามนิดนึงเรื่องของสุขภาพปากโดยเฉพาะเด็กเล็กๆเนี่ยค่ะมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนอะคะอย่างเบบีแรกเกิดเลยบางผู้ปกครองบางท่านบอกโอ๊ยยังไม่มีฟันเนาะจะดูแลอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 สุขภาพในช่องปากเนี่ยนะคะเป็นสิ่งจำเป็นนะคะที่เราจะต้องดูแลตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยนะคะเพราะว่ามีคำเปรียบเทียบนะคะ นานมาแล้วนะคะว่าปากคือประตูแห่งสุขภาพใช่ไหมคะถ้าเราดูแลสุขภาพในช่องปากดีก็จะทำนายได้ว่าเด็กก็จะมีสุขภาพร่างกายที่ดีตามมาด้วยนะคะ
อืม
ในเด็กเล็กๆเนี่ยเราก็ต้องดูแลสุขภาพในช่องปากนะคะ ตั้งแต่ยังไม่มีฟันขึ้นจนมีฟันขึ้นมาเราก็จะดูแลนะคะเพราะว่าถ้าสุขภาพในช่องปากดีฟันดีเนี่ยเรามีฟันอยู่ได้จนชั่วชีวิตก็จะทำให้เราได้เป็นคนที่มีความสุขนะคะเพราะว่า
ค่ะ อืม
อย่างนั้นต้องเริ่มตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะ
ค่ะแล้ววิธีการดูแลของแต่ละช่วงวัยเนี่ยต่างกันยังไงคะอย่างสมมุติเด็กแรกเกิดยังไม่มีฟัน
ค่ะ
เราใช้วิธีไหนคะ
ค่ะ ค่ะเออจริงๆแล้วเด็กแรกเกิดเนี่ยนะคะเขาจะต้องเอ่อดูดนมใช่ไหมคะนมเนี่ยเป็นอาหารสำคัญของเด็กแรกเกิดเนี่ยหลังจากดูดนมแล้วจริงๆเนี่ยนะหมอฟันนะก็อยากจะให้เอาช้อนนะคะป้อนน้ำนิดนึงเพื่อชำระคราบนมในช่องปากนะคะเพียงเล็กน้อยอะค่ะนะคะแล้วก็พอมีฟันขึ้นเนี่ยเขาก็จะคุ้นเคยกับการที่ดูดนมแล้วก็จะต้องเอ่อมีน้ำตามนะคะน้ำก็จะล้างชำระล้างคราบนมจากตัวฟันนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะทำให้ฟันไม่ผุนะคะ
อืมค่ะ
ให้เป็นนิสัยนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้ามีฟันขึ้นแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องเริ่มแปรงฟันด้วยการแปรงฟันเนี่ยนะคะก็ควรจะแปรงตอนเช้าแล้วก่อนเข้านอนก่อนเข้านอนนี่เป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่าถ้าบางคนบอกว่าแปรงฟันแล้วค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็พาไปเข้านอนแล้วก็ให้ลูกดูดนม
อืม
อันนี้นะคะก็จะทำให้ฟันผุนะคะเพราะว่านมที่ค้างอยู่ในช่องปากเนี่ยก็จะมีแบคทีเรียในช่องปากที่สังเคราะห์น้ำตาลในนมให้เกิดเป็นกรดกรดก็จะละลายและธาตุออกจากตัวฟันทำให้เกิดฟันผุนะคะอย่างนั้นต้องแปรงฟันก่อนแล้วถึงเข้านอนตลอด
อืม ค่ะ
การนอนหลับเนี่ยจะไม่ให้ดูดนมเลยนะคะค่ะ
อืมโอ้โฮอย่างงี้ทำยากในเด็กที่เป็นเด็กเล็กมากๆเพราะว่าจะต้องตื่นมาดูดนมค่อนข้างบ่อยอย่างงี้เราจะมีวิธียังไงคะก็คือให้ตามด้วยน้ำเปล่านิดหนึ่ง
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
คือในในช่วงเล็กๆในเด็กเขายังไม่มีฟันใช่ไหมคะก็จะต้องทานนมบ่อยอาจจะทุกสองชั่วโมงแต่พอเด็กอายุหกเดือนเนี่ยก็สามารถจะหลับนานได้อะค่ะ
อืม ค่ะ อา
นานได้หกชั่วโมงค่อยตื่นอะไรอย่างเงี้ยพอช่วงหกเดือนเนี่ยฟันก็จะเริ่มขึ้นเขานอนนานได้แล้วอะค่ะอย่างนั้นก็
ค่ะ อืม
นมกลางคืนก็ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ควรจะที่สำคัญคือทางที่ดีงดนมกลางคืนจะดีที่สุดเป็นเรื่องของสุขภาพในช่องปากด้วยนะคะแล้วก็ลูกจะได้นอนยาวด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
ทีนี้ถ้าลูกทานนมแม่กับนมผสมเนี่ยวิธีการดูแลช่องปากต้องต่างกันไหมคะ
ค่ะ ค่ะ คือเอ่อปัจจุบันนี้เราจะต้องเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ใช่ไหมคะควรจะให้ได้สักหกเดือนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่านมแม่นี่เลี้ยงได้ยาวนานถึงสองปีใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็มีการปั๊มนมแม่เพื่อเอ่อเก็บไว้ให้เลี้ยงฟรีซไว้เพื่อเอามาเลี้ยงลูกได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ่อ แต่ในบางครั้งมีความจำเป็นที่ว่าจะต้องเลี้ยงลูกด้วยนมผสมใส่ขวดเนี่ยนะคะลูกลูกจะดูดนมขวดเนี่ยก็จะต้องอย่างที่หมอบอกนะคะว่าทุกครั้งที่ดูดนมก็จะต้องให้น้ำตามเล็กน้อยนะคะ
อืม
ในในนมแม่เนี่ยบางคนบอกว่าทานนมแม่แล้วฟันไม่ผุคือถ้าฟันไม่ผุหมายถึงว่าจะต้องให้นมแม่เป็นเวลาแต่บางคนเนี่ยลูกร้องเมื่อไหร่ก็ให้นมแม่นอนก็ดูดนมแม่ทั้งคืนเลยนะคะอันนี้ก็ฟันผุนะคะ
อืม อืม อ๋อค่ะ
อย่างนั้นก็จะต้องให้เป็นเวลาแล้วก็จริงๆก็อาจจะต้องป้อนน้ำเล็กน้อยเพื่อชำระคราบนมออกจากตัวฟันด้วยค่ะ
อืม ค่ะแล้วเรื่องของการดูดนมบ้าง
ค่ะ
ดูดนมขวดบางคนก็บอกว่าถ้าติดนมขวดนานๆเนี่ย ลักษณะช่องปากจะเสีย
อ๋อค่ะ
ค่ะอันนี้มีผลยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ คือเอ่อเด็กที่ติดนมขวดนะคะปัจจุบันเนี่ยถ้าให้ลูกนมขวดให้ลูกเนี่ยนะคะก็ควรจะเลิกนมขวดเมื่ออายุประมาณขวบไม่เกินขวบครึ่งนะคะ
ค่ะ
คือพอเด็กหกเดือนนี่ก็เริ่มจะให้จิบ น้ำจิบนมจากแก้วได้ใช่ไหมคะแล้วก็ พอเด็กนั่งได้แปดเดือนนี่ก็อาจจะจับแก้ว
อืม
ดื่มเองได้พอขวบหนึ่งเดินได้นี่ก็
ค่ะ
ดื่มนะดื่มน้ำดื่มนมจาก แก้วเลยนะคะเลิกนมขวดไปเลยทีนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องฝึกนะคะ
อืม
คือฝึกตั้งแต่ลูกอายุหกเดือนก็เริ่มเริ่มค่อยๆจิบไปก่อนนะคะ
อืม
เขาก็จะทำได้เมื่ออายุขวบหนึ่งนะคะก็จะมีผู้ปกครองที่บอกว่าทำได้ค่ะเลิกนมขวดเมื่อลูกอายุสิบเอ็ดเดือนดื่มนมจากแก้วเลยนะคะที่อายุน้อยๆนะทำได้บางคนก็บอกเลิกได้ขวบขวบครึ่งนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ อือฮึ
บางคนก็อาจจะสองขวบอ่าก็ยังก็ก็ยังโอเคนะคะจริงๆแล้วก็ไม่ให้เกินขวบครึ่งเพราะว่าถ้าเด็กเลยสองขวบไปแล้วเนี่ยเขาจะดื้อแล้วค่ะเขาเริ่มเป็นตัวของตัวเองอย่างนั้นเขาจะดื้อถ้าเราฝึกเขาก่อนหน้านี้ก็จะเลิกง่ายบางคนสามขวบก็ยังไม่เลิกบางคนห้าขวบมีที่มาหาหมอบอกว่าเจ็ดขวบแล้วยังไม่เลิกนมขวดเลยนะคะอันนี้จะมีผลเสียคือหนึ่งโอกาสที่ฟันจะผุ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เยอะมากนะคะส่วนใหญ่ก็จะฟันผุหมดนะคะแล้วก็ เอ่อมันจะมีผลต่อการเจริญของขากรรไกรบนนะคะ
อืม
ในเด็กที่อายุเกินสามขวบไปแล้วยังติดการดูดนมขวดดูดนิ้วนะคะก็จะทำให้มีผลต่อขากรรไกรบนนะคะเจริญผิดปกติคือฟันจะยื่นก็จะเห็นว่าเด็กว่าฟันยื่นมากบางคนเนี่ยหุบปากไม่สนิทเลยค่ะฟันยื่นออกมานะคะ
ค่ะ อืม อ่าค่ะอันนี้เคยเจอค่ะ
ก็จะทำให้ใบหน้ามีโครงสร้างที่ไม่สวยใช่ไหมคะฟันยื่นอันนี้เราก็อยากให้ลูกเราสวยนะคะหล่ออะไรเงี้ยเราก็ต้องฝึกนะคะต้องเลิกนมขวดเด็ดขาดนะคะก่อน
อืม ค่ะ อา ค่ะ
เอ่อ ก่อนที่จะสามขวบเนี่ยถ้าหลังจากนั้นเนี่ยนะคะฟันฟันฟันจะยื่นไม่สวยแต่จริงๆแล้วก็ต้องเลิกประมาณขวบครึ่งค่ะ
อืม ค่ะโอ้ยแต่พูดถึงเรื่องของฟันยื่นเนี่ยคือ บางทีเนี่ยเรื่องการเลิกขวดนมหรือว่าการเลิกให้ลูกดูดนิ้วเนี่ยโอ้ยมันเป็นเรื่องใหญ่โตสำหรับคุณพ่อคุณแม่บางท่านมากเพราะว่ารู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
มันทำได้ยากจริงๆโดยเฉพาะเรื่องของขวดนมบางทีบอกโอ๊ยทำไมต้องให้ลูกรีบเลิกด้วยเพิ่งขวบเดียวเองทำไมโตสักหน่อยได้ไหมพอพูดกับเขารู้เรื่องค่อยให้เลิกได้ไหมจริงๆคุณหมอบอกว่าพอสองขวบจะยากกว่าเดิม
ค่ะ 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 ค่ะใช่ใช่
พอเขาเริ่มแบบไม่ยอมไม่เอาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
และอย่างเรื่องของการดูดนิ้วอย่างเงี้ยค่ะมีลูกเพื่อนคนหนึ่งหกขวบกว่าแล้วค่ะก็ยังดูดอยู่แล้วก็รู้สึกเลยว่าปากเขาเนี่ยเริ่มปิดปิดไม่ไม่สนิทละเริ่มเผยอแต่ว่าใช้ทุกวิถีทางเลยค่ะคุณหมอไม่รู้จะทำยังไงดีเขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรโตขึ้นดัดฟันแล้วกัน
ค่ะ ยังดูดใช่ไหมคะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ดัดได้ไหมคะถ้าเป็นรูปรูปปากแบบเนี้ยค่ะ
เอ่อ อ๋อเอ่อการจัดฟันก็ดัดได้อะนะคะแต่เอ่อก็เอ่อปรึกษาคุณหมอจัดฟันก็พาไปให้คุณหมอดูนะคะแล้วก็คุณหมอก็จะมีเครื่องมือที่จะจัดฟันได้แต่จริงๆแล้วเอ่อพอเด็กอายุสักเอ่อสี่ขวบสามขวบสี่ขวบเนี่ยถ้าไม่ยอมเอ่อเลิกดูดนิ้วนะคะคุณหมอจัดฟันก็จะมีเครื่องมือใส่กันที่ไม่ให้เอานิ้วเข้าไปในปากนะคะดูดไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ โอ้ยมีด้วยเหรอคะ
ค่ะมีด้วยนะคะถ้าอย่างนั้นถ้าลูกสักสามขวบไม่ไม่ยอมเลิกก็ลองไปหาคุณหมอจัดฟันนะคะเผื่อคุณหมอจะใส่เครื่องมือ
อ๋ออ๋อค่ะ อืม ใช่
กันที่ไม่ให้เอานิ้วเข้าปากได้
แล้วอย่างนี้เนี่ยวัยไหนเราควรจะพาไปพบคุณหมอฟันครั้งแรกได้แล้วอะคะ
ค่ะคือเด็กเนี่ยนะคะเขาจะมีฟันเริ่มขึ้นมาในช่องปากนะคะประมาณอายุหกเดือนนะคะก็จะเริ่มทยอยขึ้นมาพอขวบหนึ่งเนี่ยเขาก็อาจจะมีฟันขึ้นมาเอ่อ
ค่ะ
เอ่ออาจจะมีฟันหน้า สี่ซี่หน้าข้างบนข้างล่างนะคะอันนี้
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะเริ่มแปรงฟันได้แล้วนะคะ
ค่ะ
บางคนขึ้นมาสองซี่ขึ้นมาเห็นเต็มซี่ก็สามารถแปรงฟันได้แล้วอะค่ะเอาแปรงสีฟันชุบน้ำของเด็กนะคะแปรงสีฟันแล้วก็แปรงฟันให้ได้นะคะ
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
ของเด็กที่จะเป็นแบบ ใส่นิ้วคุณพ่อคุณแม่อันนั้นก็เป็นมีด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋ออันนั้นจะเป็นเอ่อเป็นแปรงสีฟันที่สวมกับนิ้วคุณพ่อคุณแม่อันนั้นมันจะเป็นเหมือนเป็นยางนิ่มๆใช่ไหมคะอันนั้นเอ่อฟันขึ้นมาสักซี่สองซี่อันนั้นใช้ได้แต่พอขึ้นมาเอ่อสักสี่ซี่แล้วต้องเปลี่ยนเป็นเป็นขนแปรงแล้วนะคะเป็นแปรงที่มีมีขน
สำหรับเด็กเล็กค่ะเป็นยา เป็นแปรงๆค่ะ ค่ะ
นุ่มนะคะ
ค่ะแล้วอายุ แรกที่ควรจะไปพบคุณหมอเลยเนี่ยควรจะประมาณสักสามขวบหรือกี่ขวบดีคะคุณหมอ
ค่ะ อ๋อ ก็จริงจริงๆแล้วประมาณเอ่อไม่เกินขวบนะคะควรจะมามา
อ๋อไม่เกินขวบอุ๊ยตาย
มามาพบได้แล้วเพราะว่า
<laughs> คิดก่อน
เพราะว่าช่วงนี้เขาก็จะมีฟันขึ้นมาข้างบนก็สีข้างล่างสีแล้วอะนะคะก็ควรจะมาพบหมอได้แล้วอะค่ะ
<laughs> ค่ะ อ๋อ
เราก็จะมาคุยนะคะแนะนำการดูแลว่าเอ่อในช่องปากฟันลูกเป็นยังไงดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีคนไข้ของหมอเนี่ยนะคะที่จะเป็นเด็กสุขภาพดีเนี่ยเข้ามาดูแลอย่างต่อเนื่องที่โรงพยาบาลสถาบันสุขภาพเด็กเนี่ยนะคะเข้ามาตั้งแต่เล็กๆเลยจนโตเป็นหนุ่มเป็นสาวอายุสิบสี่
อืม ค่ะ
สิบห้าอะไรเงี้ยค่ะ มาทุกหกเดือน
ค่ะ
มาเรื่อยๆเลยนะคะก็ก็จะมีสุขภาพในช่องปากดีนะคะ
อืม
ฟันไม่ผุหรือบางคนก็มีผุเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะดูแลกันมาเรื่อยๆดังนั้นคุณแม่พอลูกสักขวบนะคะก็พาพามาได้นะคะ
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นหาคุณหมอที่คลินิกที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลของรัฐอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
นะคะ
นะคะจริงๆแล้วเรื่องของการดูแลฟันเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ต้องดูแลอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานนะคะและคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆด้วยนะคะในวันนี้ค่ะแหมเวลาเราก็มีเพียงเท่านี้แต่ว่าสัปดาห์หน้านะคะคุณหมอยังอยู่กับเราค่ะจะมาพูดคุยเรื่องของฟันว่าถ้าเกิดผุไปแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรดีนะคะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรู้ทันโรคภัยให้ลูกรักนะคะแพทย์แล้วก็คุณหมอต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ